กราบสวัสดีครับ บุญหลงพาเที่ยวเพื่อนๆวันนี้บุญหลงจะพา FC บุญหลงไปเที่ยวตลาดไท เราก็จะออกเดินทางอยู่หน้า ฐานทัพอากาศสนามบินดอนเมืองพี่น้อง ออกเดินทางไปตลาดไทด้วยกันนะครับ เราก็ไปกันเลยพร้อมกับเสียงพิณท่านผู้ชม ตอนนี้ก็จะถึงแยก ทางไป สะพานใหม่นะครับผม บุญหลงก็พา FC วิ่งต่อไปพี่น้อง อยู่แถวหน้าตลาด สี่มุมเมืองแล้วทุกท่าน นี่ไงไปตัวนี้บุญหลงก็จะเดินทางต่อไปรังสิตพี่น้อง ถนนเส้นนี้ก็ ถนนพหลโยธิน <coughs> ออกไปทาง รังสิตอีกต่อไปท่านผู้ชม หลังจากออก ถนนเส้นนี้เสร็จแล้วพี่น้อง ถนนตรงนี้ก็สุด ถนนทางด่วนพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นทางด่วน ก็มาจบลงด้วยกันตรงนี้นะครับผมส่วนซ้ายมือของเราก็เป็นคนส่ง รังสิตพี่น้องขวามือก็เป็นฟิวเจอร์นะครับผมแล้วก็เราก็จะ มาสิ้นสุดทางด่วนกันตรงนี้เพื่อนๆเราก็จะเดินทางต่อไปนะครับตอนนี้ก็เป็นวงแหวนที่จะ ยูเทิร์นกลับรถ เข้าดอนเมืองพี่น้อง วิ่งตรงไป ซ้ายมือปทุมธานีตรงไปก็ธรรมศาสตร์ ตรงไปก็นวนคร นะครับ เข้าทางวัดธรรมกายขวามือพี่น้องยูเทิร์นข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปด้วยกันตอนนี้ผมอยู่บุญหลงอยู่บน ทางกลับรถ จะไปคลองหลวง แล้วก็กลับกรุงเทพนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ให้ FC และเพื่อนๆอยู่ บนถนน ไปด้วยกันนะครับพร้อมกับเสียงพิณจังหวะม่วนๆ ไปด้วยกันนะจ๊ะ ทุกท่าน รถที่กำลังวิ่งมาเห็นไฟอยู่นั้นก็มาจากสระบุรี นะครับผมส่วนซ้ายมือก็วิ่งไปหาสระบุรีลงเข้าไป อีกไม่กิโลเมตรก็จะเป็นทางยูเทิร์นเข้าวัดธรรมกายเข้าตลาดไทต่อไปนะครับ ส่วนวิ่งตรงไปก็ไปหานวนคร นะครับผมสระบุรี ก่อนที่จะถึงสระบุรีเลี้ยวซ้ายก่อนพี่น้องไปนครสวรรค์พิษณุโลกต่อไป สำหรับปั๊มนี้ก็เป็นปั๊มของปตท.ที่ ตานงชอบทำคลิปอยู่บ่อยๆพี่น้องปั๊มปตท.คลองหลวง นะครับผมเพื่อนๆบุญหลงก็จะเดินทางต่อไปเรื่อยๆจนกว่าถึงตลาดไทยนะครับ เราก็ไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม เราชมคลิปชมวิวไปด้วยกันนะครับผม บุญหลงพา FC พาเพื่อนๆ เที่ยวชม นี่วันนี้ก็มากับรถมอเตอร์ไซค์กับตานงพี่น้องโอ้ยตานงขับรถซิ่งน่าดูเลยว่ะ โอ้โหนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นตลาดเปิดใหม่ เป็นตลาดไอยราพี่น้อง ทางเข้า หลังตลาดพี่น้อง ไปคลองหลวงซ้ายมือก็ตรงมุมนี้ เป็นตลาดที่เขาเปิดใหม่ ขึ้นชื่อว่าไอยราพี่น้องย้ายมาจากข้างในพี่น้อง ย้ายมาเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆพี่น้องตลาดของเรานะครับ ที่จริงเป็นตลาดไอยราอยู่ตรงนี้เพื่อนๆนี่เป็นตลาดไอยรา แต่เขาย้ายไปเปิดอยู่ปากซอยถนนใหญ่พี่น้อง ใครอยากจะจับจ่ายใช้สอยซื้อของก็แวะเข้าตรงนั้นเลยเนาะ ไม่ต้องเข้ามาข้างในเนาะ ท่านผู้ชมนี่ก็เป็นไอยราพี่น้องตลาดป้ายเบลอเทอร์ นะครับผมตลาดผลไม้ตลาดผักตลาดปลา มีครบวงจรพี่น้องตลาดไอยรานะ ทุกท่านชมไปด้วยกันตอนนี้บุญหลงก็เดินทางมาถึงตลาดไทยเป็นที่เรียบร้อยมาถึงแล้วตลาดไทยเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะ ส่องดูว่ามีอะไรบ้างฟักทองพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นโซนฟักทองสำรองแตงโมนะครับผมโอ้โห พี่น้อง อลังการมากนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นตลาดแตงโมนะจ๊ะทุกท่าน ดูเอาก็แล้วกันนะครับผมเราชมเฉพาะ นอกๆหลังจากแตงโมก็ถึงสวนผักพอดีพี่น้องอุ้ยผักสดมาถึงแล้ว นี่ตลาดผักสดนะครับผมไม่ใช่ห้างนะฮะ สุดอลังการพี่น้อง นะครับผมก็มาซื้อข่าอยู่ที่ ร้านประสงค์นนแก้วนะครับเพื่อนๆนี่ไงข่าแก่ข่าอ่อนข่า ไม่อ่อนนะครับผมใบแก่ใบอ่อนมีหมดพี่น้องประสงค์อ้วนมาลีพี่น้องอ้วนมาลีนะครับผม ร้านอ้วนมาลีหรือประสงค์นนแก้วนะครับผม นะฮะทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อไปนะครับ หลังจากซื้อข่าตะไคร้ก็มาถึงร้านยายสาครตลาดไทย สาครปลาปล่อยตลาดไทยครับ